สวัสดีครับเพื่อนๆยอดทุเรียนอยู่ดีก็เฉาลงครับ เราเลยมาสังเกตต้นเพื่อนๆนี่ เจอครับ น้ำไหลเยิ้มเลย เขาบอกว่าทุเรียนเป็นท็อปนะครับ วิธีแก้ก็คือ เปิดปากแผลออกนะ เราก็ไม่เคยนะครับ ทุเรียนมือใหม่จ้ะ เปิดปากแผลออกครับ นี่เพื่อนนะ นี่แผลครับ วงกว้างเลยครับ ไปถึงเนื้อเลยครับเพื่อนๆ โอ้ไม่น้อย ทุเรียนอย่างนี้ติดเชื้อไวรัสนะครับ ขูดส่วนที่เสียหายออกเลย เขาบอกว่า ทุเรียนที่เป็นท็อปนี่นะครับเพื่อนๆไฟทอปเทอร่านี่นะครับ มันจะมากับฤดูหนาวนะเพื่อนนะถ้าไม่ฤดูฝนที่เป็นรากเน่าโคนเน่าเนี่ยนะครับพอถึงฤดูหนาวปั๊บเนี่ยเขาจะมากับลมว่าอย่างนั้นนะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะ นี่นะครับ จัดการแผลให้เรียบร้อยแล้วครับ ดูกันเสร็จแล้วนะครับ ปูนกินหมากครับเพื่อนนี่ปูนแดงปูนกินหมากครับ ปูนก็จะมีรสมี ฤทธิ์เป็นเบสเป็นกรดนะครับมันไม่เป็นกลางเนาะน่าจะเป็นเบสนะครับปูนเนี่ย มันก็ทำให้ รักษาแผลได้นะครับ จัดการกับไวรัสได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับปูนแดงเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีแผลเปิดของพืชชนิดใดก็ตามนะครับใช้ปูนแดงทาไปเนี่ยนะครับ แผลนั้นก็จะสมานได้ดีแล้วก็ไม่ติดเชื้อนะครับ พอกไว้ครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นต้นฤดูหนาวนะครับ ของเดือน ธันวาคมนะ ต้นเดือนธันวาคมนะครับ หนาวตั้งแต่พฤศจิกาปี266แล้วครับ2566แล้วนะครับ เราก็เห็นทุเรียนเราถอดยอดดีนะอยู่ดีปั๊บเขาก็งงลงมาอย่างเงี้ยฮะแบบเอ๊ะ มันก็ตั้งอยู่ดีทำไมมันถึงอ่อนลงเนาะเราเลยมาสังเกตที่โคนต้นนะครับพบมีน้ำเยิ้มๆในตอนเช้าๆเพื่อนๆนะ เราก็ปล่อยไว้ตั้ง1วันนะครับเราไม่รีบจัดการปรากฏว่าวันนี้เนี่ยร่องรอยเยอะขึ้นครับ ด้วยความประมาทของเราเองเนาะ มือใหม่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดนะมีประสบการณ์นะครับแล้วก็ เคยเจอปัญหานะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยแนะนำเราเพิ่มเติมได้นะครับเนาะเราก็เกษตรกรทุเรียนมือใหม่เกษตรกรวันหยุดนะครับปลูกต้นนี้มาเพื่อนๆ พูดแล้วโม้3 ปีได้แค่นี้ครับ พอได้เท่านี้เสร็จปั๊บยังมาเจอ ท็อปเข้าอีกนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูทุเรียนต้นอื่นกันนะครับว่ามีท็อปแบบนี้ไหมนะไปกันเลยครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นจนหายแล้วเหรอ <laughs> ดูแลดีมาก อันนี้ก็โอเคดีนะครับ นี่ก็โอเคครับ อ๋อนี่ไง เพื่อนๆนี่ครับไม่โอเคครับ จัดการเลยครับ มาตอนไหนเนี่ย แผลเริ่มขาวสะอาดแล้วนะ โอ้ สองจุดนะครับเพื่อนมา ตบท้ายด้วยปูนแดงกันครับ เรา ทำทุเรียนเนาะเพื่อนเนาะ เราเลยรู้ว่าถ้าท็อปมันมากับหน้าหนาวอย่างเงี้ยนะครับ ภาคตะวันออกเนาะเพื่อนเนาะ ภาคใต้เนาะ ที่เขาไม่มีหน้าหนาวนะครับ เขาก็คงไม่เจอ ช่วงหน้าหนาวที่เป็นท็อปอย่างนี้เนาะแต่ว่าจะเป็นท็อปในรูปแบบอื่นๆนะครับ ตอนนี้เนาะ ลองดูถ้าไม่อยู่เดี๋ยวค่อยผ่านเพิ่ม เขาจะรับน้ำหนักได้ไหมนะ เดี๋ยวหาไม้มาค้ำช่วยครับ ปิดไม่อยู่อ่ะ เพราะอะไรเอ่ยน้ำเลี้ยงเหรอ โป๊ไว้แล้วกันเอากดเลย เอาหายนะเพียงๆ สงสารนะครับ เจอหั่นขนาดนี้เจ็บน่าดู อ่ะ นะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาจัดการท็อปทุเรียนครับ ทุเรียนบุรีรัมย์ หน้าหนาวปั๊บเจอเลยครับ เพื่อนๆล่ะปลูกไหมปลูกแล้วเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้ไหมนะครับ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรา บ้านพันไม้พอเพียงในการจัดการเกษตรนะครับ หาความรู้กันไปทำกันไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ